สวัสดีจ้ะพี่น้อง สวัสดีวันสงกรานต์ด้วยจ้ามื้อนี้ก็ยังเป็นวันสงกรานต์อยู่เนาะ
เอา ตามผู้น้อยบัดนี้
สติ๊กก็มาหาแม่ก็ถือโอกาส มา ส่งน้ำรดน้ำดำหัวเฒ่าแก่ขอพรนะจ๊ะมาพี่น้องมารับศีลรับพรนำกันด้วยจ้า
ทำไมทำไมน้ำมันมาอยากตายแล้ว
อย่าพ่อจะพาทำอยู่ ว่าเป็นยังว่าเป็นยัง แม่ทนได้
จับนี่
นั่งนั่ง <laughs> ไปเวียนมาแต่พุ่นบ่ อ๋อ
เออจ้องจ้องจ้อง นิ่งจ้อง จ้อง
พออยู่ใส่
อืม
แบบแบบนั่นดูนะ
อืม จะได้ไม่เขาสูงแล้วเขาสูง
นี่นี่แน่นอนหน่อยใหญ่มากครับ เออ
ปิดให้น้องก่อนลูกให้น้องก่อนย่าซื้อให้ใหม่อันใหญ่ๆกว่านี้อีกให้น้องซะ
ครอบครัวแม่ครอบครัวใหญ่ลูกหลานเพิ่นหลายหลาย เราเจอสติ๊กจะมาขอเป็นลูกเป็นหลานนะเพิ่นอีก <laughs> ไปทางไหนจะได้มีพี่มีน้องหลายๆไปทางนี้ก็มีพี่น้องไปทางไหนก็ไม่ได้มีพี่น้อง
น้องจะเข้าไปสิลูก
อยู่ดีไม่แห้งเลยครับ น้องมาเรียนน้ำตะปืนของน้องให้น้องแม่
บ้านแม่เปื่อยรถตะเกียร์
ฝากตัวเป็นลูกเป็นหลานนะเด้อจ้า มาทางนี้เลี้ยงพี่พี่น้องหลายๆเนาะจ้า
มาโลดบ้านแม่เมืองเลยมาโลดมา
ทุกคนเลยจ้า
เป็นคนดีของแม่เป็นคนดีมาข้างหน้า
บ้านแม่ระดามาหาหนูจะขึ้นมาหา
<laughs>
อยู่ก็มาหากันเลย อยู่ บ่ว่าจะอยู่กรุงเทพมาหาโทรมาหากันก็ได้บ่ได้มาอยู่บ้านเขาดอก กรุงเทพพุ่นล่ะอยู่สมุทรปราการอยู่สมุทรปราการบ่ได้อยู่ บ่ได้อยู่ ครับ ครับแม่
ฝากตัวเป็นลูกเป็นหลานในเด้อจ้า
จ้าเวลา
อยู่ดีมีแฮงเด้อจ้า อยู่ดีมีแฮงเด้อจ้า
เช่นกันเช่นกันเช่นกัน
อยู่ดีมีแฮงเด้อจ้าฝากตัวเป็นลูกเป็นหลานเด้อ
เป็นอย่างนี้เลยเหรอ
เป็นอย่างไรเป็นสำเร็จคุณประการ
จีพีเอสเอิ้นตะบาดโลด
จ้า กลับบ้านตัวเนาะ
เออ
มาหารไว้นำกันเนาะเธอหน้าเนาะ
เออว่าตาโลด
เออขอให้ลูก ทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองไม่ได้ก็ขอให้ได้ขอให้ เอฟ ซี มาดูเยอะๆได้เกิดเป็นมหาเศรษฐีพันล้านนี่แหละลูกแม่จะได้มาอาศัย แม่รักลูกทั้งสองนะ จ้า สมพรปากลูก จ้า
กินแล้วก็ปวดท้องอีกแล้วยังไม่ไปถึงไหนเลย
ลูกเหมือนกันนั่นแหละ
ยังว่าไปหอดใสเลย
ท้อง
ขอพรจากพ่อจาก แม่ลัดดากับป๊าป๊า
อืมแม่ขออโหสิกรรมให้ลูกทุกสิ่งทุกอย่างที่ลูกพูดอะไรไป ให้แม่ แม่ไม่ได้ถือสาแต่แม่เกิดไม่ถึง
กำลังจะดีแล้วเชียว
ขอให้ลูกเจริญเจริญทำมาค้าขายขึ้นนะลูกนะเป็นมหาเศรษฐีพันล้าน แม่จะได้อาศัยลูก เวลาเฒ่าแก่มา สาธุแม่อโหสิกรรมให้ลูกทั้งสอง เจริญเจริญเจริญลูกเจริญ ทำมาค้าขายขึ้นจะทำอะไรก็ให้ เจริญเจริญ
ใส่น้ำ
รักป๊าป๊านะป๊าป๊าใจดี
ลาบิสแตมปะปาติปะปาติโทเทนตี
น้องเบยบักขามกวนเข้าตู้ได้ลูกละ
โอ้
จะพากันกลับนครพนมแล้วจ้าบัดนี้แยกกับแม่ลัดดากับป๊าป๊ากับน้องเก๋
ครับ ก็
น้องจ้าเนาะ
ครับผมแม่ลัดดากับป้าป้าแล้วก็น้องๆ
จ้า
จะเดินทางไปที่อุดรเนาะไปพักที่บ้านน้องที่อุดรครับโอเคก็จะกลับนครพนม
จ้า
ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานที่ ที่มาทำเนาะ
มาทำมาธุระมาทำธุระเรื่องที่อะไรพี่น้องมันยังบ่แล้วจ้ะ
ครับผม มาธุระ ครับผม แล้วก็
ซื้อแล้วมันก็ต้องโอนต้องหยังบัดนี้ประมาณนี้จ้ะ
แล้วก็ถือโอกาสที่แม่มาก็ มาเที่ยวหามาเยี่ยมเยียนกันเนาะมีความสุขมากๆครับสำหรับโอเค
จ้า โอ้ย ทริปนี้สาวติ๊กถือว่าบอกเคนสาวติ๊ก
เป็น มีความสุขมาก
มีความสุขเหมือนได้มาเปิดหูเปิดตาเนาะ
ๆครับหลายๆอย่างที่ ที่แม่พาไปเที่ยวเนาะประเพณีทาง
ทำบุญด้วย
ทางทางทาง
เมืองเลย
เมืองเลยนี่มาเมืองเลยครับผม
มาเมืองเลยตอนนี้บอกเคนสาวติ๊กเพิ่งออกจากตลาด
ครับผม
ท่าเดื่อบอก
ครับผม
มาเดื่อหรือท่าเดื่อ
นั่นแหละ
<laughs> ลืมแล้วบอกเมื่อกี้นี้
ซื้อของไป อันนี้ก็ที่เดินทางเจอกันนครพนมแล้วก็ เรากับแม่ลัดดาจะไปเจอกันอีกทีอยู่ที่กระบี่ครับ
จ้า
พ่อแม่ที่ไปเที่ยวไปเที่ยวหาไปเยี่ยมหลานๆน้องอันดา น้องอิ๋วที่กระบี่
แม่น
ไปเจอกันที่กระบี่อีก
แต่ว่าทริปนี้บอกเคนสาวติ๊กกะมีความสุขม่วนพี่น้องถือว่าเหมือนได้เปิดหูเปิดตานะบอกเคนเนาะ
ครับผม ครับผม ครับผม
นานๆจะได้ออกมาจากป่าจากเขา
<laughs>
เมืองเลยก็งามเนาะ
ได้ งามครับครั้งแรกที่ได้มาเที่ยวเมืองเลย
จ้า
มาเที่ยวอุดรเนาะ
จ้า
ประทับใจมากๆครับ
โอ้ยเมื่อคืนนี่แม่พาดื่มบอกเคน
<laughs> พาฟ้อนปะ
พาฟ้อนเด้ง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 อย่างม่วนคักเมื่อคืนนี้ <laughs> นี่จ้ะ
<laughs>
หลังจากรดน้ำขอพรจากผู้เฒ่าผู้แก่จาก
ครับผม
จากแม่จากป้าป้าแล้วกันสิพากันกลับนครพนมแบบนี้เนาะ
ครับแล้วก็เนาะก็ถือโอกาสสวัสดีพี่น้อง สุภูทุกคนเลย
จ้า
ปีใหม่ไทยผู้ใดเดินทางกลับ ที่ทำงานหรือว่ากลับไปทำงานต่อก็ขอให้เดินทางปลอดภัยเด้อครับเดินทางปลอดภัยโอ้ยเซียน
มือนี้ โอ้ปล่อยมือเลยติ <laughs> พี่พี่น้องอวยพรบอกเคนน้ำทีเด้อเห็นว่าเมื่อกี้นี่ปล่อยมือแหละเมื่อกี้นี่แวะตลาดท่าเดื่อสติ๊กซื้อข้าวปุ้นจี่พี่น้องสติ๊กลองกินมึงเนี่ยมันมีมันมีรสชาติแบบเค็มนิดๆมีกลิ่นของข้าวปุ้นแซ่บๆนี่พี่น้องหลายคนเคยกินบ่สติ๊กก็เป็นเทื่อแรกคือกัน
ครับผม
ที่ได้กิน ข้าวปุ้นจีบอกเคนก็ได้ชิมแล้วเมื่อกี้นี่
ครับเพิ่นจีเซฟ โอ้ยไปกินกับตำหุ่งคือสิเซฟครับ
<laughs> บอกเคนว่าเอาเอา เอาตำบักหุ่งมาราดเด้เนาะว่าซั่น
เออ
กินคือประเทศอินเดียนี่ไอ้ห่อคือแป้งนี่คือสิแซ่บ
<laughs> เป็นสิแซ่บต้องลองต้องลอง
บ้านเมืองเพิ่นทางนี้เจริญเจริญนะบ่เคนเนาะ
เราบ่เคยมาเลยจ้ะ
ภูเขาเพิ่นว่าหากหน้า
หน้า
หมู่บ้านของแม่ลัดดาอยู่หน้าหน่อไม้
หน้าหน่อไม้
หน่อไม้ไร่เนาะแต่นี่ก็ได้แกงได้กินแกงหน่อไม้ไร่นำจ้ะเอาเห็ดโคนมาหาแม่แกงใส่หน่อไม้ไร่แซ่บ
หน่อไม้ไร่ แซ่บ หน่อไม้ไร่ แล้วก็ได้กิน เห็ดอ้อยพร้อม
แม่นที่พี่น้องว่า
เห็ดอ้อยแต่
เห็ดบ้านคำของสาวติ๊กบ่เคนหั่นเนาะ
นี่ครับผมเห็ดอ้อยทางนี้แต่พอมีโอกาสมีโอกาสได้พาพี่น้องไปหาเนาะเพราะเทศกาลแต่ถ้ามีโอกาสมาอีก
โอ้เป็นจั่งใดหวาน แม่น อ้าม
ได้พาพี่น้องไปหาหน่อไม้หาเห็ดอ้อยเนาะ
แม่นจ้ะ
แซ่บมากๆครับหวานหวาน
พี่น้องทางนี้เพิ่นก็ว่าโอ้ยยามหน่อไม้เด้อบ่เคนสาวติ๊กออกหลายคักทั้งหน่อไม้ทั้งเห็ด
หลาย ครับผม
อยู่เมืองเลยนี่อำเภอหยังนะเอามานี่ อำเภอหยังนะอะเดี๋ยวลืมเลยแม่เอ้ย
<laughs> อำเภออย่างเนาะหนองยาป้องบะวังสะพุง
วังสะพุงบ่ อ่าลืมเลยพี่น้อง
วังสะพุงบะ
วังสะพุงเนาะ
วังสะพุง
ที่บ้านแม่ลัดดานี่อยู่วังสะพุง
วังสะพุง
ถ้าจำบ่ผิดถ้าจำผิดก็
ขออภัยเนาะลืมอีหลี
คอมเมนต์ <laughs>
เก็บเกี่ยวแต่ความสุขมาล้วนๆนะ
เนาะ
<laughs> ลืม
จำแต่ความสุขจ้ะชื่อชื่อชื่อจังหวัด <laughs> ชื่ออำเภอจำบ่ได้
<laughs> มาได้
<laughs> ประทับใจหลาย ๆอย่างทุกสิ่งทุกอย่างเขาก็เวลาได้เจอพี่น้องเอฟซี
ครับผม แล้วก็
สุขุสุขคนก็สิเก็บไว้ในความทรงจำเนาะ
ขอบ ขอบคุณ ครับผมขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนเนาะที่เข้ามาเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามบ่าวเคนสาวติ๊ก ตลอดมาครับ
แม่นจ้ะ
มิตรภาพที่มีให้การสวยงามเสมอเนาะ
สวยงามเสมอประทับใจทุกครั้งที่เจอพี่น้อง
ครับผม
เอฟ ซี เนาะ
ครับผม
แล้วก็
มากๆเอาเนาะแล้ววันนี้เอากลับสิไปเจอกันอีกทีอยู่ที่นครพนมครับ
จ้า
มีอะไรให้ทำสนุกสนุกเดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันในคลิปต่อไปเนาะครับ
จ้า
คลิปนี้สวัสดีปีใหม่ไทยครับ
สวัสดีปีใหม่ไทยจ้า น้องเดินทางขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยสุขุสุขคนเด้อจ้า